สวัสดีคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ในคลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของมุมมองของคนจน และคนรวยที่มีต่อเงินกันครับ โดยผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง เพราะคุณอาจจะคิดว่าเงินก็คือเงิน มันจะแตกต่างกันตรงไหน ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ ผมจะขอเริ่มในมุมมองของคนจนก่อนนะครับ หนึ่ง ในมุมมองของคนจน เขาจะมีความคิดเกี่ยวกับเงินว่า เงินนั้นเป็นสิ่งที่ใช้วัดความร่ำรวย เพราะพวกเขาคิดว่าการมีเงินเยอะนั้นหมายถึงความร่ำรวย ซึ่งจริงๆมันไม่ได้มีไว้ใช้เพื่อวัดความร่ำรวยนะครับ เงินมันเป็นแค่หลักประกันว่ามันจะทำให้คุณนั้นมีชีวิตรอดได้ในแต่ละวันครับ สอง คนจนจะคิดว่าเงินจะได้มาจากการทำงานหนักเพียงแค่อย่างเดียว เพราะพวกเขาถูกสอนมาให้เชื่อแบบนั้น ถ้าอยากได้เงินก็ต้องทำงาน แล้วต้องทำไปอีกนานแค่ไหนล่ะ ถึงจะรวย การทำงานมันทำให้คุณมั่นคงระยะหนึ่งครับ แต่ไม่ใช่ตลอดทั้งชีวิต สาม คนจนมองว่าเงินเป็นสิ่งชั่วร้าย พวกเขาคิดว่าคนที่มีเงินเยอะๆ คือคนที่ได้เงินมาจากความทุจริต คนจนก็เลยกลัวที่จะทำให้ตัวเองหาเงินได้เยอะขึ้น แต่จริงๆแล้วเงินไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายเลยครับ คนที่มีเงินเยอะ เขาก็ไม่ได้ทำงานทุจริตเหมือนกันครับ เขาแค่รู้วิธีทำเงินให้กับตัวเองก็แค่นั้นเอง ต่อมาเราจะมาดูในมุมมองของคนรวยกันบ้างครับ หนึ่ง คนรวยมองว่าเงินนั้นเป็นสิ่งที่ช่วยพวกเขาใช้ชีวิตได้สะดวกยิ่งขึ้น เพราะสำหรับคนรวยเงินไม่ใช่สิ่งที่นำมาวัดมูลค่าหรือความร่ำรวย แต่มันคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกและมีอิสรภาพครับ สอง คนรวยมองว่าเงินคือสิ่งที่สามารถนำไปเพื่อสร้างเงินกลับมาได้ คนรวยจะนำเงินไปเพื่อลงทุนที่สร้าง passive income ให้กับตนเองได้ เพื่อให้เงินนั้นหมุนเวียนและกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง สาม คนรวยไม่เคยคิดว่าเงินเป็นสิ่งที่ได้มายาก พวกเขามองว่าการหาเงินนั้นไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย เพราะเราสามารถหาวิธีได้หลายวิธีเพื่อจะหาเงินให้กับตัวเอง เพราะสิ่งที่ยากจริงๆสำหรับพวกเขาก็คือการเก็บรักษาเงินเอาไว้ให้ได้ และทั้งหมดในคลิปนี้คือมุมมองของคนรวยและคนจนที่มีต่อเงินครับ เราจะเห็นได้ชัดว่าทั้งคนรวยและคนจนมีความคิดที่แตกต่างกันอย่างมากเกี่ยวกับเงิน ซึ่งผมหวังว่าในคลิปนี้มันจะทำให้คุณเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเงินในระดับหนึ่งนะครับ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดเนื้อหาดีๆที่เราจะนำมาแชร์ให้กับคุณ คุณก็อย่าลืมติดตามช่องของผมเอาไว้ และผมจะนำเนื้อหาดีๆมาแชร์ให้กับคุณครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ